สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่อยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยหรือต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ป้าหน่อยกะมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้อง FC มาเป่งน้ำ เป่งน้ำออกจากนาพี่น้อง ให้มันน้ำล้นไปนาไอ้ที่ต่ำกว่าอีกพี่น้อง นาป้าหน่อยมันเป็นที่ลุ่มพี่น้อง ฝนตกสองมื้อเท่านั้นพี่น้อง โอ้ย จนบ่ต้องการน้ำ สาสองหน่วยเต็มจนล้นพี่น้อง อ่ะพี่น้อง มาเป่งน้ำกับป้าหน่อย แจ็คสิมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟัง มาซอย มื้อนี้ป้าหน่อยก็สิพาพี่น้อง FC มาอัปเดตข่าวสารพี่น้อง มาฟังเสียงคลิปเสียงจาก สส.กาญจน์ สส.พรรคเพื่อไทย จังหวัดอุบลเพิ่นอภิปรายพี่น้อง
ค่ะ เกษตรกรนึกถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ พี่น้องชาวนาได้ขายข้าวเปลือกโลละ 20 แสนละ 2,000 ค่ะ เกวียนละ 20,000 อยู่ดีกินดีค่ะ ส่งลูกเรียนหนังสือ ใช้หนี้ ธ.ก.ส. เกือบจะหมดแล้ว เกือบจะหมดหนี้หมดสินค่ะ ขณะนี้ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวใกล้มาถึงแล้ว ดิฉันขอฝากรัฐบาลค่ะ ท่านนายกแพทองธารชินวัตร ได้เตรียมความพร้อมในมาตรการต่างๆ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ขอให้ปีนี้ข้าวเปลือกราคาดีค่ะ เพื่อความอยู่รอดของพี่น้องชาวนาของดิฉันค่ะ ที่สำคัญกว่าข้าวราคาดีค่ะ คือรัฐบาล อย่าลืมค่ะ อย่าลืมในส่วนของค่าชดเชยไร่ละ 1,000 บาท เพราะปีนี้พี่น้องเกษตรกรมรสุมเยอะเหลือเกินค่ะ
ก็จริงของ สส.กาญจน์นะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรหลายๆ จังหวัดก็ประสบภัยน้ำท่วม น้ำท่วมภัยพิบัติพี่น้อง พี่น้องทางโซนเชียงใหม่เชียงรายก็ตอนนี้ก็ประสบภัยน้ำท่วม บ่แม่นน้ำอย่างเดียวพี่น้อง ดินโคลนถล่มลงมา พืชพันธุ์บ่ว่าจะเป็นหลายๆ อย่างพี่น้อง นาข้าวแน่ ข้าวโพด ข้าวโพดแน่พี่น้อง โอ้ย เสียหายเบิดพืชพันธุ์การเกษตรของพี่น้องทางภาคเหนือ มาทางโซนอีสาน บ่ว่าจะเป็นหนองคาย อุดร มุกดาหารก็น้ำท่วม มหาสารคามก็นาข้าวหลายแปลงก็พี่น้องก็ต้อง ของเกษตรกรก็จมเสียหายไป เพราะว่านาข้าวนี่คันน้ำขังอยู่เกิน 2 มื้อไปแล้วพี่น้องเอ้ย เสียหายบ่ได้เลยพี่น้อง และอีกอย่างค่าชดเชยภัยพิบัติน้ำท่วมนี่ก็ได้ไร่ละบ่ถึง 2,000 บาทพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรก็ได้รับผลกระทบหลายๆอย่างพี่น้อง อีกอย่างช่วงนี้ ข้าวสดนาปังกิโลก็หนึ่งก็บ่ถึง10 บาทพี่น้อง ราคาข้าวก็ถือว่าข้าวนาปังนี่ดิ่งขนาดพี่น้องช่วงนี้ ดิ่งลงเรื่อยๆต่อเนื่อง ก็จริงข้าวแห้งข้าวหอมมะลิ ข้าวเก่าปีที่แล้วราคากิโลละ17 บาท เกือบ18 บาทพี่น้อง แล้วพี่น้องเกษตรกรก็บ่มีน้อยเจ้าพี่น้องน้อยเจ้านายรายที่ว่าเก็บข้าวไว้ยุ้งฉาง จั่งเอามาเก็บจั่งสิเอามาขายช่วงนี้พี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรพอเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นก็ต้องขายเกี่ยวผลผลิตขาย เพื่อจะมาใช้จ่ายใช้หนี้ค่ารถไถ ค่าหว่านปุ๋ย แล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวพี่น้อง ถ้าได้ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ1,000 บาท มากะซอยพี่น้องเกษตรกรได้หลาย เพราะว่าหนึ่งละซอยชะลอการขายข้าว จากจะขายข้าวสดก็ต้องเก็บมาตากให้มันแห้ง จั่งมาขายเป็นข้าวแห้ง มันก็จะเพิ่มราคาข้าวให้พี่น้องเกษตรกรได้สำหรับการได้รับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ1,000 บาท ก็ต้องมาลุ้นกันอีกเทื่อว่า ปีการผลิตผลเก็บเกี่ยวนี่พี่น้อง 67 นี่ข้าวนาปีนี่ ราคาข้าวจะได้กิโลละถึง 15 บาทอยู่บ่พี่น้องสำหรับข้าวแห้งนะ จะได้ถึง 15 บาทบ่นี่ถ้าเบิ่งช่วงเก็บเกี่ยวปุ๊บนี่พี่น้อง ราคาข้าวเปลือก ความชื้นบ่เกิน 15%นี่ลดฮวบเลยจาก 17 บาท 18 บาทณตอนนี้พี่น้องพอข้าวนาปีออกเสื้อ 100%เลย ราคาลดฮวบลง แทบจะรับซื้อบ่ถึง 15 บาทพี่น้อง ส่วนข้าวสดนี่ คือปีที่แล้วพี่น้อง ปีที่แล้วก็รับซื้ออยู่หน้าโรงสีก็ติดไว้12 บาท พอไปขายจริงๆได้อยู่10 บาทพี่น้อง เพราะว่าทางรองนายกภูมิธรรมเพิ่นก็ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าผลผลิตข้าวราคาตกต่ำเพิ่นจะสิช่วยเหลือ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ1,000 บาท เพิ่นว่า เอ้ามันก็สิเข้าทางเพิ่นเด้นี่พี่น้องก็มาลุ้นกันว่าราคาข้าวช่วง ปีการเก็บเกี่ยว 67 นี่ ราคาข้าวสิสูงบ่พี่น้อง แต่ก็อยากได้ไร่ละ1,000 บาทอยู่มันก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้ซอยแบ่งเบาภาระหนี้สินพี่น้องเกษตรกรพี่น้อง ช่วงนี้ก็ถือว่าเงินดิจิตอล10,000 บาทมานี่เงินหมื่นพี่น้องเงินหมื่นโครงการช่วยเหลือ10,000 บาทนี่ ของภาครัฐก็ตอบโจทย์อยู่พี่น้อง ก็ตอบโจทย์อยู่ในชุมชนพอหน่อยนี่ก็พี่น้องหลายๆคนเพิ่นบ่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปส่งลูกไปโรงเรียน เพิ่นก็ได้เงินหมื่นนี่แหละไปซื้อรถมือสองคันละ4,000 5,000พอได้ขับไปซื้อกับข้าว ส่งลูกไปโรงเรียน บางคนก็ได้ใช้จ่ายหนี้สินในครัวเรือนที่หยิบยืมเพิ่นมาใช้ในครอบครัว ครัวเรือน เพิ่นก็ได้หยิบได้จ่าย บางคนก็ครอบครัวหนึ่งได้เงินหมื่น ห้าหกคน เพิ่นก็ได้ไปตัดดอก ธ.ก.ส. พี่น้อง จ่ายหนี้ ธ.ก.ส. เพื่อต้น จ่ายต้นให้มันลดดอกลง ให้ได้ดอก ธ.ก.ส. ถูกลงพี่น้อง ก็ถือว่าเงินหมื่นนี่ก็ตอบโจทย์อยู่ เงินสดพี่น้อง ก็มาลุ้นกันอีกเฟส 2 ว่าสิได้เป็นเงินดิจิตอลหรือเงินสดพี่น้อง แต่ข่าวว่านายกแพทองธารเพิ่นว่าอาจจะได้แค่ 5,000 เพิ่นว่า ข่าวนี้ก็ยังบ่ทันนิ่ง บ่ทันชัดเจน แต่ชัดเจนน่ะคือเฟส 2 ได้เงินแน่นอนพี่น้อง แต่สิได้ 5,000 หรือ 10,000 บาทน่ะ สิได้เงินสดหรือเงินดิจิตอลน่ะ ก็ต้องมาฟังภาครัฐเพิ่นแถลงอีกเทื่อพี่น้อง เอ้า ก็คือว่าล่ะพี่น้อง ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท จะได้บ่ แต่ช่วงนี้เงินหมื่นมาก็ซอยบรรเทาพี่น้องชาวไร่ชาวนา พี่น้องชาวบ้าน ได้กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนพอสมควรพี่น้อง ก็ถือว่าดีขึ้น การจับจ่ายใช้สอยในชุมชนก็มีการคึกคื้นพี่น้อง คึกคื้นขึ้นหลายพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้กะป้อน้อยกะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง กะมาหวังว่าช่วงฤดูเก็บเกี่ยวปลายปี 67 นี่พี่น้อง ข้าวนาปีนี่ ขอให้ข้าวราคาข้าวเปลือกราคาดี พุ่งขึ้นสูง คือข้าวแห้งหอมมะลิช่วงนี้ กิโลละ 17 บาทกว่าพี่น้อง เอา มาลุ้นกันอีกเทื่อ สำหรับคลิปนี้ป้อน้อยกะบ่มีหยังหลาย ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng channel เป็นการหาคลิปใหม่ๆ มาอัปเดตข่าวสารข้อมูลฝากพี่ฝากน้อง กะสำหรับท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมคลิป มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ